โอ้โห เพื่อนๆครับ วันนี้ท้องฟ้า สวยงามจริงๆครับ โอ้โห ดูนะครับ เหมือนภาพวาดเลยล่ะครับ ครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชม โอ้โห คลื่นเลย ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับ ในคลิปนี้เรามาชมเมฆ สวยๆกัน แล้วก็ ดูภาพบรรยากาศ แถวถนนเส้นตัดใหม่สะพานใหม่กันนะครับ วันนี้ ท้องฟ้าเมฆสวยงามมากเหมือนภาพวาดเลยล่ะครับ ครับ วันนี้ผมก็ จะไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่ วันนี้ก็มีคนขับรถนะครับเนี่ย มีคนขับรถให้ครับนี่ครับ น่ารักไหมครับ เออ สบายครับ มีคนขับรถให้นั่งถ่าย คลิปอย่างเดียวเลย ท้องฟ้าสวยงามมาก เดี๋ยวชมบรรยากาศท้องฟ้าไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงห้างนู่นเลยครับ เอาถึงเลี้ยวเหรอ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ แล้ว หลังจากนี้ตรงเดียว
วันนี้เมฆขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนสวยงามมากครับ นี่เป็นบรรยากาศแถวถนน รามอินทรา ใช่ไหม ถนนรามอินทราไหม น่าจะ น่าจะเป็นเส้นบางเขน นี่นะครับ โอ้โห ชอบเมฆ บนท้องฟ้าวันนี้มากครับ เราจะไปห้างเซ็นทรัลรามอินทรากันนะครับ โอ้ยโอ้ยเบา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  ด้านบนนู้นเป็น รางรถไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานีสายหยุดหรือสถานีสะพานใหม่ เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ เป็นสถานี สถานีข้างหน้านั้นเป็นสถานีสายหยุดนะครับ สถานีสายหยุดแล้วก็ เอ๊ะสถานีสะพานใหม่ น่าจะเลยมาแล้ว อ่าใช่ครับสถานีสะพานใหม่เลยมาแล้ว ตรงนี้เป็นสถานีสายหยุด ผมมาถ่ายคลิปขึ้นสถานี รถไฟฟ้า บี ที เอส คราวที่แล้วก็ตรงนี้แหละครับ เอารถติดเลยทีนี้ เดี๋ยวพาชม รถเมล์ อ๋อถนนพหลโยธิน นี่เป็นถนนเส้นพหลโยธินนะครับ นี่ครับ ตอนนี้รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ มาถึงแล้วนะครับถนนพหลโยธิน ตรงแถวบางเขน ไปถูกไหมเนี่ยเซ็นทรัลรามอินทราไปถูกไหม
ไม่ถูกค่ะ ไปทางไหน
เอา
อยู่ไหนบอกด้วยบอกด้วย
งานงอกแล้วครับไปไม่ถูกแต่พากันมา เอ๊น่าจะตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ชิดซ้ายไว้นะ
ชิดซ้ายไว้ก่อน บน สถานี นู่นแล้วครับสถานี ใต้ราง รถไฟฟ้า จะมีเป็นสกายวอล์กนะครับ ให้คนได้เดินนะครับเออดีมากเลย ด้านหน้า ด้านหน้าตรงไปอีกนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายที่ดูแผนที่เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้บอกว่าถ้าเจออะไรนะสถานีดับเพลิง
สถานีไม่ใช่สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจบางเขนน่ะตรงวงเวียนน่ะ
ถ้าเจอวงเวียนก็เลี้ยวซ้าย
ใช่เจอวงเวียนก็เลี้ยวซ้าย หรือจะลาผู้ชมแล้วเราเข้าไปดูแมปก่อน
อันนี้ทำอะไรนะเนี่ย
ถ่ายคลิป เดี๋ยวต้องขอ ลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะเข้าไปดูแมปเพื่อที่จะไป ห้างเซ็นทรัล เดี๋ยวผมจะ ดูแมปให้
โอ้ติดรถติด
สุดที่รักก่อน เดี๋ยวจะไปกันไม่ถูก เคยไปอยู่นะครับ แต่ว่าลืมไปนานแล้ว
ทำไมเขามาขายตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจ
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมและก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกทุกคนเลยนะครับ ที่เคยแวะเข้ามาชมคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The Youth Story ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านครับที่แวะเข้ามารับชมคลิปนี้ ลากันแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ถึงแล้ว
ฮะ ถึงแล้วเหรอ
สถานีพหลโยธินห้าสิบเก้า
อ๋อเนี่ย ไปถูกไหมนะ ถ้าถูกจะได้ไม่เปิดแมปจะได้ถ่ายคลิป
โอ้ก็ถ้าเจอวงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลย
อ๋อ เอาแฟนบอกว่าไปถูกงั้นเราไปกันต่อ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ห้างเซ็นทรัลรามอินทรา ก็จะไปทำธุระ
น่าจะ วงเวียนแล้วเนี่ย
นิดหน่อยวันนี้ไป เปิดบัญชี กันเปิดบัญชีธนาคารใหม่
บัญชีใหม่เพราะว่า YouTube มันหักเยอะ
อ๋อ
สวัสดิการหักเยอะ
นี่นะครับ
ไปยังไงวะ
ชิดซ้าย อ๋อ
เลยไหม
ไม่ไม่ชิดไม่ชิดตรงเลยตรงเลย อันนี้โลตัสใช่ไหม
ใช่
เออตรงเลยตรงเลย เจอสถานีตำรวจข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้าย ใช่ละใช่ละ เนี่ยตรงไปเลย จำได้ละจำได้ละ จะถึงแล้วเนี่ยข้างหน้าก็ถึงแล้วเนี่ย นี่นะครับรถเมล์ก็จะขึ้นทางด่วนไป น่าจะไปบางนา อ่ะนู่นนะครับ
ไหนขึ้นทางด่วนทำไมลงไปกัน
เอ้ยไม่ใช่ทางด่วนลงอุโมงค์เออพูดผิด อ่าของเราก็จะไปทาง อ่าแฟชั่นไอแลนด์
อุ้ยมีรถโผล่มาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
เราจะ เราจะโผล่มาทางถนนเส้นรามอินทรานะ
ไปไหนคะไปทางไหนคะ
ตรงเลยตรงอย่างเดียว เนี่ยสถานีตำรวจบางเขนเห็นไหม
ไม่เห็น
เราก็ ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ่า
อ๋อ
ห้ามตรงเลี้ยวตรงนี้
เลี้ยวซ้ายตรงนี้
ใช่
โอ้ยงงมากอ่ะ
นี่ครับตรงนี้แหละครับ
เขาจะทำอะไรเนี่ยตรงนี้
เขาจะทำเป็นสถานี รถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้าไง
สถานีใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากตรงเนี้ย ครับช่วงนี้คลิปนี้ ผมก็มาอยู่ที่กรุงเทพก็จะพาตะลุยพาชมกรุงเทพกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่มากๆ กำลังสร้างกันเลยครับยังไม่เสร็จ เป็นถนนเส้นรามอินทรา ที่จะไปสุดแฟชั่นไอแลนด์ ตรงห้างแฟชั่นไอแลนด์มีนบุรี ทางฝั่งมีนบุรีนู้นนะครับ กำลังสร้างกันเลยล่ะครับ นี่เลี้ยวตรงนี้เซ็นทรัลรามอินทราถึงแล้วไปตรงไปอีกตรงไปก่อน นี่แหละครับก็มาถึงห้างเซ็นทรัลรามอินทราแล้วนะครับคงต้องขอลาเพื่อนๆจริงๆแล้วครับรอบนี้ จะขอลงไปทำธุระก่อน ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนคุณผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมมาแวะชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลากันแค่นี้สวัสดีครับ